สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพามาเบิ่งวิธีการเพาะต้นยูคานะคะ ของพันธุ์ออสเตรเลีย ซึ่งเรานำเมล็ดมาจากต้นคัดพิเศษค่ะ เราก็ทำเป็นแปลงความกว้างก็ประมาณนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เราเพาะนำกันอยู่สามแปลงใหญ่ ซึ่งวิธีการเพาะเราเราต้องโรยเมล็ดหลาย เพราะว่าปีนี้เราเพาะชำกันหลายค่ะ เริ่มจากเราโรยแล้วเราเอาคาดเนาะค่ะเนาะ กวาดเพื่อจะให้เมล็ดมันลงเข้าไปในดิน ผสมผสานกันค่ะ ตัวนี้มันเป็นพันธุ์ออสเตรเลียเนาะค่ะ ซึ่งเรามานำมาจากต้นพันธุ์ที่คัดพิเศษแล้ว ทุกปีเราก็ได้เฮ็ดมานี่ประมาณยี่สิบปีแล้วค่ะ พอเราหลังจากที่หว่านเมล็ดเสร็จ เราก็เอาฟางตามทุ่งนาเรานี่ล่ะค่ะ มาปกเมล็ดเพิ่นไว้ เพื่อจะให้ความชุ่มชื้นกับเมล็ดที่เพิ่นยังเล็กยังน้อยอยู่เนาะค่ะ เพิ่นจะได้บ่ถูกแสงแดดหลาย หลังจากที่เราลกกบเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องรดน้ำเพิ่น วิธีการที่บ่ให้แมลงมานำเอาเม็ดของเราออกจากแปลง เราต้องเอายาพวกโพเทคประมาณนี้เนาะค่ะ ยาฉีดแมลงนะคะ เพื่อบ่ให้มีการขนเม็ดเราออกไป ผู้ใดสนใจก็เบอร์โทรตามนี้นะค่ะ ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ลูกค้าเพื่อลูกค้าสนใจ หรือว่าต้องการเมล็ดพันธุ์เราก็มีขายเด้อค่ะทางสวนเรา เราเพาะชำกันอยู่ที่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีค่ะ ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็มาชมเบิ่งได้เด้อค่ะ หลังจากที่เราหว่านไปได้แล้วประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ต้นยูคาเพิ่นก็จะเริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะ พร้อมที่จะลงปลูกได้แล้ว เราก็เอาขี้งัวนำบ้านเรานี่ล่ะค่ะ หรือปุ๋ยธรรมชาติของเรา ขี้ไก่หรือขี้หมูก็ได้เด้อค่ะ มาหว่านเพิ่นบางๆ เพราะตอนนี้ หลังจากที่เราเริ่มกอกดินไว้เพื่อรอเพาะชำต้นไม้เพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ในการเลี้ยงต้นเราก็เฮ็ดกันประมาณนี้ ปีหนึ่งก็ตกประมาณห้าหกแสนเนาะค่ะ ต่อต้นต่อปีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราถอนต้นเพิ่นมาปักชำไว้ในถุงอายุหนึ่งเดือนก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เราปลูกกันช่วงยามมื้อแลง หลังจากที่เราปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ความสูงของเพิ่นก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ต้นเพิ่นทันได้ใหญ่เต็มที่ แต่ถ้าหากเราเพาะอยู่ที่ต้นเพิ่นลักษณะประมาณสองข้อมือเรานี่ ก็จะประมาณอยู่ สามถึงสี่ เซนเนาะค่ะ ต้นเพิ่นก็จะติดทันทีเลยค่ะ หลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยตัวนี้แล้ว อายุได้ประมาณสองเดือน เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะ ต้นยูคาของเพิ่นก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเพาะชำขายได้แล้วค่ะ ประมาณสามสิบเซนหลังจากที่เราปลูก ความสูงของเพิ่นก็จะประมาณนี้ ที่สวนเราก็จำหน่ายต้นละหนึ่งบาท จั่งใดฝากกดติดตามคลิปต่อไปนำเด้อค่ะ